กลับมาเรื่องราวที่พี่แจ๊สของเราเขาบอกว่าอยู่บนความเครียดและความกดดันครับพี่
ตัวเองทำตัวเองไม่ต้องบ่นเลย
<laughs> จู่ๆก็มีน้ำโห
เออ มีน้ำโหค่ะเพราะว่าหนุ่มคนนี้แจ๊สเนี่ยเขาเป็นคนมากความสามารถที่สุดของที่สุดแล้วในเรื่องราวของการ cover หรือ copy ใครก็ตามเป็นทุกคนได้เหมือนหมดยกเว้นเป็นตัวเอง
ก็เหมือนจริง
งานนี้ก็เหมือนจริงพี่อามดูสิการกดดันครั้งนี้สืบเนื่องจากนี่แหละค่ะความเหมือนที่ทำใครก็เหมือนแล้วก็คนคาดหวังทั้งประเทศ
ครับ
ไปเจอเจ้าตัวเคลียร์เรื่องนี้ว่าไอ้ที่กดดันนะมันกดดันมากแค่ไหนน้องถามเลยค่ะเชิญค่ะ
อืม อ่าพี่แจ๊สครับ
เครียดนะเว้ยมันมันเครียดนะ
เออ
และคือเราทำด้วยความเราไม่ได้คิดอะไรแต่ทีนี้พออะไรที่มันถูกคาดหวังมากๆอ่ะมันมันมันเครียดนะเว้ยพอไม่เหมือนเราก็จะรู้สึกไม่ไม่ดีอีกอะไรเงี้ยแต่เราก็จะกลัวว่าคนแบบคนเขาแบบเส้นยึดมากๆเลยไม่ไม่เห็นเหมือนเลยวะเราก็จะกดดันเราไม่ใช่คนอื่นนะเราเราเป็นตัวเราแล้วให้ไปเป็นคนอื่นมันก็ยากนะเพื่ออะไร
เออ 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 ซ้อมนานไหมอะแต่ละอันเนี้ยซ้อมนานไหม
ก็ดูก่อนเล่นอ่ะพอคนมันคาดหวังเราก็อยากทำให้มันดีนะก่อนเข้าฉากอ่ะจะดูย้ำอยู่นะจะดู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 เหมือนคนโลกอ่ะเหมือนคนทำงานโลกๆอ่ะ
แกะ เออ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 
โตโน่เนี่ยยากสุดแล้วเห็นแล้วแหละว่าคนอ่ะชอบส่งมาส่งมาเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะในในเล็กไอจีอ่ะเพื่ออะไรวะก็ไปดูต้นฉบับ
เออ
ชื่นชมนะในเรื่องราวการสร้างความสุขให้กับคนไทยแจ๊สเป็นหนึ่งคนที่คนไทยตั้งใจแล้วก็อยากชมผลงานทุกอันเลย
อืม
งานนี้บอกเลยว่าแฮชแท็กส่งคลิปให้พี่ต้อยนะมันดังมากเลยนะเพราะว่าพี่ต้อยคือโปรดิวเซอร์ไงเป็นคนคิดมุกต่างๆในรายการก็มาดิครับไง
ครับ
ก็เลยบอกจากใจเลยว่าอ้าวหน้าความสุขของทุกคนแจ๊สเต็มที่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ถึงแม้จะเครียดเล็กๆน้อยๆจะออกมาหน้างานแบบนี้ฮาตลอด
เขาบ่นแค่นี้แหละเขาเป็นคนบ่นแต่เขาทำ
อืม ใช่
เออ
ติดตามอยู่นะครับพี่แจ๊สครับ
ครับ